สวัสดีครับ การบ้านฟิสิกส์วันนี้นะครับมาพบกับเรื่องการ เลื่อนจุดทศนิยมนะครับ มีความสำคัญยังไงการเลื่อนจุดทศนิยม ก็คือเวลาเราทำแบบฝึกหัดนะครับฟิสิกส์ เรามักจะเจอคำตอบในลักษณะของตัวเลขที่มี ค่าเยอะๆนะครับ หรือว่าน้อยมากๆนะครับ อย่างเช่นนะครับอาจจะได้คำตอบเป็น นะครับประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับเราจะจัดการกับมันยังไงหรือบางครั้ง ได้คำตอบมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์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  สองสี่ห้า นะครับ เสร็จแล้วแบบนี้ถ้าเราจะตอบลงไปแบบนี้ก็มันก็ก็ดูยังไงยังไงอยู่ใช่ไหมครับ ก็ต้องจัดรูปแบบของมันก่อนนะครับให้มันอยู่ในรูปของเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะมาดูเรื่องการเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ เรามาดูก่อนว่า เวลาเราหาคำตอบออกมาถ้าเป็นตัวเลขที่มีค่าเยอะมากๆหรือว่าน้อยมากๆเนี่ยนะครับ เราจะต้องจัดให้มันอยู่ในรูปของ เลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรก็คือการเขียนตัวเลขทั้งตัวเลขจำนวนเต็ม และจำนวนไม่เต็มนะครับให้อยู่ในรูปแบบเลขยกกำลังหรือเรียกอีกอย่างว่าเลขยกกำลังฐานสิบนั่นเองนะครับ การเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับจะใช้เลขจำนวนเต็มคูณกับเลขยกกำลัง โดยใช้เลขยกกำลัง อ่ะโดยเลขยกกำลังนะครับ จะใช้เลขฐานสิบ และ เลขชี้กำลังนะครับเป็นจำนวนเต็มนะครับหรือเขียนในรูปสมการอย่างง่ายก็คือ a นะครับ คูณกับ สิบยกกำลัง n นะครับ a ก็คือ ตัวเลขนะครับ จะต้องมีค่า ไม่น้อยกว่าหนึ่งหรือว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะครับแต่ต้องไม่เกินสิบนะครับ ส่วนส่วนเลขสิบนะครับหมายถึงค่าคงที่นะครับเป็น เลขยกกำลังฐานสิบนั่นเองนะครับส่วน n ก็คือเลขจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนะครับเป็นเลขชี้กำลัง มีตัวอย่างให้ดูประมาณ สี่ห้า ข้อนะครับ โดยที่ตัวอย่างพวกนี้จะเป็นตัวเลขที่มีค่ามากๆหรือว่ามีค่าน้อยมากๆนะครับซึ่งในทางฟิสิกส์เราก็จะเจอแบบนี้บ่อยนะครับเวลาคำนวณออกมาแล้วคำตอบออกมาก็เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อ่าอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งของเรา หนึ่งแสนห้าหมื่น เมตรนะครับ ถ้าเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์ วิทยาศาสตร์นะครับเราจะเขียนได้อย่างไรนะครับ ซึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น เมตรเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนให้มันเป็น หนึ่งแสน ห้าหมื่น นะครับ คูณกับ อ่ะนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นจุดศูนย์ศูนย์ คูณกับสิบยกกำลังศูนย์ ก็ได้นะครับ เพราะว่าสิบยกกำลังศูนย์ตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย มันมีค่าเท่ากับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ค่าเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทำอย่างนี้เพื่อให้มันง่ายนะครับ วิธีการก็คือ เราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าหรือเลื่อนถอยหลังก็แล้วแต่กรณีอย่างเช่นถ้าเป็น ที่มีค่ามากๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมไปข้างหน้า อตอนนี้นะครับจุดทศนิยมเราอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนเราต้องเลื่อนไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้านะครับ เราเลื่อนจุดทศนิยมห้าครั้ง แสดงว่าค่าต่อไปนะครับ ที่เราจะเขียนได้มันก็จะต้องเป็น เราเลื่อนมาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็นค่าที่ได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ เราเลื่อนจุดไปข้างหน้า ห้า ครั้งนะครับ เลขชี้กำลังของเราก็จะต้องเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอีกห้านะครับ จากสิบยกกำลังศูนย์ก็จะต้องเป็นสิบยกกำลังห้านะครับ หรือคิดง่ายๆว่าเราเลื่อนจุดกี่ครั้ง เราคูณสิบยกกำลังเท่านั้นเข้าไปนะครับ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้า ถ้าเลื่อนถอยหลัง ก็ ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเลขชี้กำลังจะเป็นลบนะครับ ซึ่งในกรณีนี้เราเลื่อนไปข้างหน้า ห้า ครั้งนะครับ เลื่อนจุดไปข้างหน้า ห้า จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคูณกับ สิบยกกำลังห้า หน่วยก็เป็นเมตรเหมือนเดิมนะครับ เขียนออกมาแบบนี้ก็จะ จัดอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง แอมแปร์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง แอมแปร์ในที่นี้นะครับ สังเกตว่าตัวเลขมันจะมีค่าน้อยมากนะครับ ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเนี่ยจะต้องมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งแต่จะต้องไม่เกินสิบ ตอนนี้ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเป็นศูนย์นะครับอ่าเป็นศูนย์เป็นเลขศูนย์เพราะนั้นมันน้อยกว่า หนึ่ง นะครับ เราก็ต้องทำให้มันมีค่าอยู่ระหว่าง หนึ่งถึง เก้าจุดกว่าๆไม่ถึงสิบนะครับวิธีการก็คือ จากตรงนี้นะครับ จุดอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อนจุดถอยหลังหนึ่งครั้ง เอาใหม่นะครับเลื่อนมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งเป็น ห้าจุดสอง เราเลื่อนจุดถอยหลังสามครั้งนะครับ เลื่อนถอยหลังสามครั้งเลขชี้กำลังต้องลดลงไปสาม ซึ่งปัจจุบันตรงนี้ถ้าเราจะเขียนว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสอง คูณสิบยกกำลังศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลื่อนจุดถอยหลังนะครับ เลขชี้กำลังของเราจะต้องลดลงนะครับ ลดลงยังไงมาดูที่เส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนข้างล่างตรงนี้ จากตรงนี้อยู่ที่ศูนย์ เราลดลงเราเลื่อนถอยหลังไปสาม เราก็ต้องลดลงเป็นสามสเต็ป หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือเลขชี้กำลังก็จะต้องเป็นคูณสิบยกกำลังลบสาม แอมแปร์นั่นเองนะครับ หรือว่าคิดง่ายๆนะครับ ก็คือเวลาเราเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้านะครับ เลื่อนหนึ่งครั้งคูณสิบยกกำลังหนึ่ง เลื่อนสองครั้งคูณสิบยกกำลังสอง เลื่อนสามครั้งคูณสิบยกกำลังสาม เลื่อน n ครั้งคูณสิบยกกำลัง n ในกรณีที่เลื่อนไปข้างหน้า ถ้าเราเลื่อนถอยหลัง เลื่อนหนึ่งครั้งคูณสิบยกกำลังลบหนึ่ง เลื่อนสองครั้งคูณสิบยกกำลังลบสอง ข้อที่สามนะครับ ข้อต่อไป ตัวเลขเราเป็น สาม หก ศูนย์ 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 แล้วก็ศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าเราตอนนี้จุดทศนิยมของเราก็คืออยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ หรือว่าจุดศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับ และทีนี้เราต้องทำการเลื่อนจุดทศนิยมจากตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นมาหนึ่งครั้ง คูณสิบยกกำลังหนึ่ง เลื่อนขึ้นมาสองครั้ง คูณสิบยกกำลังสอง สามครั้ง สิบยกกำลังสาม สิบยกกำลังสี่ สิบยกกำลังห้า แล้วก็มาจบที่ตรงนี้เป็น สิบยกกำลังหก เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ในรูป สามจุดหก เราเลื่อนจุดไปข้างหน้าหกครั้ง เราคูณสิบยกกำลังหกเข้าไปครับ คูณสิบยกกำลังหก วัตต์นะครับ อ่า นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่า มาดูข้อที่สี่นะครับ เลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ เราต้องทำให้มันอยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบนะครับ อยู่ระหว่างหนึ่งไม่เกินสิบนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการของเราเราจะต้องเลื่อนจุดทศนิยมที่มันอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนถอยหลังครับหนึ่งครั้ง ก็คือคูณสิบยกกำลังลบหนึ่ง สองครั้งคูณสิบยกกำลังลบสอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะครับ เราเลื่อนถอยหลังไปหกครั้งได้เป็น สองจุดสามสี่ คูณสิบยกกำลัง เลื่อนถอยหลังหกครั้งคูณสิบยกกำลังลบหกนะครับ หน่วยเป็นกรัมนั่นเองนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อันนี้ในกรณีที่ตัวเลขมันยังไม่ได้ติด อ่า เลขชี้กำลังยังไม่ได้ติดคูณสิบยกกำลัง x x มานะครับ อ่า มาดูในตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปในที่นี้นะครับ สังเกตว่า จะทำให้ดูสองฝั่งนะครับ ซึ่งเลขชี้กำลังมันจะตรงกันข้ามนะครับ ดูอย่างตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ ในกรณีนี้ สมมุติเราคำนวณออกมาแล้วเราได้ประจุไฟฟ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าสามหนึ่ง คูณสิบ ยกกำลังลบสาม คูลอมป์ แบบนี้นะครับ เราจะต้องทำให้ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมตรงนี้ อยู่ระหว่างหนึ่งถึงสิบนะครับ ไม่เกินสิบนั่นเองนะครับ ทำได้โดยวิธีการเลื่อนจุดเหมือนเดิมครับ จุดอยู่ตรงนี้เลื่อนถอยหลังหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เราเลื่อนถอยหลังสามครั้ง เราคูณสิบยกกำลังลบสามเข้าไปนะครับ เราก็จะได้เป็น ค่าตรงนี้นะครับ ค่าตรงนี้ของเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้เป็น เก้าจุดสามหนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบสาม อันนี้ยังเป็นค่าเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราเลื่อนจุดสามครั้งใช่ไหมครับ เลื่อนจุด จากตรงนี้นะครับ เลื่อนมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วก็สามครั้งนะครับ เราต้องคูณเข้าไปอีกครับ สิบยกกำลังลบสาม นะครับ สิบยกกำลังลบสามตัวแรกนะครับ สิบยกกำลังลบสามตัวแรก มาจากข้างบนตรงนี้นะครับ ส่วน สิบยกกำลังลบสามตัวที่สองเนี่ยมาจากการเลื่อนจุดทศนิยมถอยหลังของเรา ในตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเขียนได้เป็น เก้าจุดสามหนึ่ง สิบยกกำลังลบสามคูณสิบยกกำลังลบสามคือเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ก็จะเป็นคูณสิบยกกำลังลบหกหน่วยเป็นคูลอมป์นั่นเอง แล้วมาดูฝั่งขวาบ้างนะครับทีนี้ มาดูฝั่งขวาของเรา นะครับ ตัวเลขเหมือนกันนะครับ ต่างกันจุดเดียวคือเลขชี้กำลังนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ลบสาม ตรงนี้ไม่ติดลบนะครับ ฝั่งขวาไม่ติดลบ วิธีการก็ทำเหมือนกันครับ เราเลื่อนจุดถอยหลังครับ หนึ่งครั้ง สองครั้ง เลื่อนจุดถอยหลัง สามครั้ง เลื่อนจุดถอยหลัง สามครั้ง เราคูณไว้เลยครับ เราต้องคูณสิบยกกำลังลบ สาม เนื่องจากเราถอยหลังไปสามครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น เก้าจุดสามหนึ่ง คูณสิบยกกำลังสาม สิบยกกำลังสามคูณเหมือนเดิม คูณไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า สิบยกกำลังสามตัวนี้ คือค่าที่มันติดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ เป็นค่าเดียวกันก็ต้องติดไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็คูณเข้าไปอีกครับ สิบยกกำลังลบสามตัวนี้เอาเข้ามาคูณ เพราะว่าเราได้มาจาก การเลื่อนจุดทศนิยมนั่นเองนะครับ คูณ สิบยกกำลังลบสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้เป็น เก้าจุดสามหนึ่ง คูณสิบยกกำลังสาม คูณสิบยกกำลังลบสาม ซึ่ง จากตรงนี้นะครับ สิบยกกำลังสาม คูณสิบยกกำลังลบสามเนี่ย มันได้เท่ากับสิบยกกำลังสามบวกลบสามซึ่งมันเท่ากับ สิบยกกำลังศูนย์ซึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับก็ หนึ่งคูณอะไรมันก็ได้ค่าตัวนั้นนะครับเราก็ไม่ต้องไป ติดมันไว้นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราตัดออกไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้เป็น เก้าจุดสามหนึ่ง คูลอมนั่นเอง นะครับ อ่าในส่วนของข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณสิบยกกำลังลบสามเมตรนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้ เขาไม่ใส่จุดมาให้เราใส่ก็ได้นะครับจุดมันจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่หลังเลขศูนย์ตรงนี้เป็นจุดศูนย์ศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ เวลาเราทำเราต้องเลื่อนไปข้างหน้า ตอนนี้ค่ามัน เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ต้องทำให้มัน น้อยกว่าสิบ นะครับแต่ไม่น้อยกว่าหนึ่ง ก็คือเลื่อนไปข้างหน้าครับหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งครับเป็น เก้าจุด เจ็ดห้า นะครับ เลื่อนไปข้างหน้าสามครั้ง ติดไว้เลยครับเลื่อนไปข้างหน้า หนึ่งครั้งคูณสิบยกกำลังหนึ่ง สองครั้งคูณสิบยกกำลังสองเพราะฉะนั้นสามครั้งก็จะต้องคูณสิบยกกำลัง สามนะครับติดไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้คูณสิบยกกำลังลบสามนะครับสิบยกกำลังลบสามตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาจากตรงนี้นั่นเองนะครับติดมาตั้งแต่ข้างบนแล้วนะครับสิบยกกำลังลบสามตรงนี้ เป็นตัวเดียวกันนะครับแล้วก็เราก็ได้ ตัวใหม่ออกมาอีกหนึ่งตัวก็คือสิบยกกำลังสามตรงนี้นะครับคูณเข้าไป ข้อนี้ก็จะได้เป็น เก้าจุดเจ็ดห้า คูณสิบยกกำลังลบสามคูณสิบยกกำลังสามซึ่งได้เป็น เก้าจุด เจ็ดห้า เมตรนะครับ อ่ามาดูฝั่งขวาตัวเลขเดียวกันต่างกันที่เลขชี้กำลังเหมือนเดิม นะครับ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คราวนี้เป็นคูณกับสิบยกกำลังสามนะครับฝั่งนี้เป็นสิบยกกำลังลบสาม นะครับ ก็ทำเหมือนกันครับจาก จากที่อยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนจุดมาข้างหน้าหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง คูณไว้เลยครับ คูณสิบยกกำลังสามไว้เลย เราเลื่อนไปข้างหน้าสามครั้ง แล้วทีนี้ค่าของมันก็จะเปลี่ยนเป็น เก้าจุด เจ็ดห้า นะครับ คูณสิบยกกำลังสาม นะครับสิบยกกำลังสามตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สิบยกกำลังสามตัวนี้ก็เหมือนเดิมมาจากค่าที่ติดมาข้างบนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ คูณสิบยกกำลังสามเข้าไปอีกซึ่ง สิบยกกำลังสามตัวที่คูณเข้าไปคือได้จากการ เลื่อนจุดทศนิยมนะครับตรงนี้นั่นเองนะครับเป็นค่าเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้เป็น เก้าจุดเจ็ดห้า คูณสิบยกกำลังหก เมตรนะครับ นะครับ ข้อต่อไปข้อที่สามนะครับดูตัวอย่างต่อไปข้อนี้ก็จะเป็น เรียกว่ามีค่าน้อยมากนะครับมีค่าน้อยมากแล้วก็ ตัวเลข ติดตัวเลข ฝั่งซ้ายเป็นติดลบนะครับเลขชี้กำลังฝั่งขวาเป็นบวกนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ จุดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลื่อนมันไปครับจนกว่ามันจะได้ค่าอยู่ระหว่างหนึ่งถึง เก้ากว่าๆแต่ไม่เกินสิบนะครับ จุดอยู่ตรงนี้เลื่อนมาหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งอ่ะนะครับมากกว่าศูนย์แล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงสิบนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกสาม เขียนไว้เลยครับ หนึ่งจุดหกสาม นะครับ เราเลื่อนจุดมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลื่อนจุดหกครั้งคูณไว้เลยครับคูณสิบยกกำลัง เนื่องจากเราเลื่อนถอยหลัง เลขชี้กำลังเราจะต้องเป็นลบหกนะครับเลื่อนถอยหลังหกครั้งคูณสิบยกกำลังลบหกนะครับ อ่าจากตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหกสาม ค่าเดิมของมัน หนึ่งจุดหกสาม เนี่ยมันคูณกับสิบยกกำลังลบหกอยู่แล้ว <coughs> นะครับ คูณกับสิบยกกำลังลบหกอยู่แล้วเป็นค่าตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่เราได้อีกค่าหนึ่งก็คือคูณเข้าไปอีกสิบยกกำลังลบหกที่มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมตรงนี้นะครับ ก็คูณเข้าไปเลยครับ สิบยกกำลังลบหกเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ได้เป็น สิบยกกำลังลบหกอ่ะอ่ะขออภัยครับ สิบ สิบยกกำลังลบหกคูณสิบยกกำลังลบหกก็คือ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันลบหกบวกลบหกก็ได้ลบสิบสองนะครับข้อนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกสาม คูณสิบยกกำลังลบสิบสองนิวตันนะครับ อ่ะข้อต่อมานะครับ ฝั่งขวาตัวเลขเหมือนเดิมนะครับเลื่อนถอยหลัง หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง ห้าครั้งแล้วก็หกครั้งนะครับ คูณสิบยกกำลังลบหกเนื่องจากเรา เลื่อนถอยหลังนะครับเลื่อนถอยหลังหกครั้งคูณสิบยกกำลังลบหก นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหกสาม ค่าเดิมครับคูณสิบยกกำลังหก สิบยกกำลังหกก็คือ มาจากตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับสิบยกกำลังหกเป็นค่าเดียวกัน มันติดมาตั้งแต่แรกเราก็ติดไว้ต่อไปนะครับแล้วเราก็ได้ค่าใหม่ออกมานะครับได้ออกมาอีกตัวหนึ่งเป็น สิบยกกำลังลบหกได้จากการเลื่อนจุดทศนิยมตรงนี้นะครับ ก็คูณเข้าไปครับสิบยกกำลังลบหกนะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้สิบยกกำลังหกตรงนี้สิบยกกำลังลบหกนะครับ สิบยกกำลังหกบวก ลบหกก็คือหกลบหกก็คือเป็นศูนย์นะครับ ตัดออกไปเลย สิบ ยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งนะครับ ข้อนี้ก็เลยได้เป็น หนึ่งจุดหกสาม หน่วยเป็นนิวตันนะครับอ่ากรณีที่เลขชี้กำลังต่างกันเนี่ย ค่าก็จะต่างกันอย่าง เรียกว่าต่างกันเยอะมากนะครับ ก็คือถ้าใครผิดก็คือ ถ้าถ้าจำสับสนก็คือผิดไปเลยนะครับ สับสนในที่นี้ก็คือเรื่องการเลื่อนจุดทศนิยม ต้องเลื่อนให้ถูกนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าเลขชี้กำลังเป็นยังไงนะครับ เลื่อนไปข้างหลังเป็นยังไงนะครับมาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสี่เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คูณ สิบ ยกกำลังลบสองเฮิรตซ์นะครับ สมมุติว่าเราคำนวณทำแบบฝึกหัดออกมาคำนวณมาแล้วได้ออกมาแบบนี้นะครับ เราต้องมาจัดรูปของคำตอบของเรานะครับ ก็คือตรงนี้จุดทศนิยมก็จะอยู่ข้างหลังตัวเลขตัวสุดท้ายใช่ไหมครับ ในกรณีที่เป็นจำนวนเต็มมาไม่ได้ติดทศนิยมมานะครับ เราก็ใส่ให้มันนะครับ แล้วก็เลื่อนไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง เลื่อนสี่ครั้งแปลว่าคูณสิบยกกำลังสี่เข้าไปครับ ก็จะได้เป็นจาก หนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณสิบยกกำลังลบสองนะครับอ่าสิบยกกำลังลบสองนี่คือเหมือนเดิมครับสิบยกกำลังลบสองคือค่าเดิมของมันนะครับ ต้องเอาติดมาด้วย อันนี้อย่าลืมนะครับ ถ้าลืมคือผิดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็คูณสิบยกกำลังสี่เข้าไปนะครับสิบยกกำลังสี่ก็เราก็ได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมตรงนี้นั่นเองนะครับ เลื่อนไปข้างหน้าสี่ครั้ง คูณสิบยกกำลังสี่นะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับ หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังสิบยกกำลังลบสองคูณสิบยกกำลังสี่คือก็คือสิบยกกำลังลบสองบวกสี่ก็คือได้สิบยกกำลังสองเฮิรตซ์นะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสิบยกกำลังลบสองคูณสิบยกกำลังสี่เท่ากับสิบยกกำลังลบสองบวกสี่นะครับ เท่ากับสิบยกกำลังสองนั่นเอง ส่วนฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาเลขชี้กำลังเป็นสิบยกกำลังสองนะครับฝั่งซ้ายติดลบ ฝั่งขวาก็ทำเหมือนเดิมครับ เลื่อนจุดหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เลื่อนสี่ครั้ง ก็คูณไว้เลยครับสิบยกกำลังสี่เราเลื่อนไปข้างหน้าก็คูณสิบยกกำลังสี่นะครับ ถ้าเลื่อนไปข้างหลังเลขชี้กำลังก็ติดลบนะครับ เลื่อนเท่าไหร่ก็ลบเท่านั้นแหละนะครับ ถ้าเลื่อนไปข้างหน้าก็เลื่อนเท่าไหร่ก็บวกเท่านั้นนะครับ เลื่อนมาตรงนี้จาก หนึ่งหมื่นสองพัน ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณสิบยกกำลังสองค่าเดิมนะครับ แล้วก็คูณสิบยกกำลังสี่นะครับ เข้าไปสิบยกกำลังสี่ได้จากการเลื่อนจุดเป็น หนึ่งจุดสอง คูณสิบยกกำลังหกเฮิรตซ์นะครับ หรือว่าถ้า ถ้าจะใส่คำอุปสรรคเข้าไปก็เป็น หนึ่งจุดสอง สิบ ยกกำลังลบหกก็คือ เมกะเฮิรตซ์นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคำอุปสรรค เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับผม